สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายครับพี่ เช่นเคยเลยครับ เหมือนเดิม เจอต่ายต้องเจอรถ และรถคันนั้นต้องสวยต้องดีที่สำคัญปีต้องใหม่ ไมล์ต้องน้อย สวยๆ อีกหนึ่งคันนะครับพี่กับกระบะเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี พ่อแม่ขับสะดวกสบายต้องนี่เลยครับ Isuzu D-MAX Space Cab ตัว L นะครับ ABS ออโต้ตัวแคปปีใหม่ๆพี่ เพราะฉะนั้นถ้าพี่อยากได้รถที่สวย อยากได้รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆแบบนี้ ติดต่อต่ายคนนี้ได้โดยตรงเลยนะครับพี่ 094 556 1036 ครับผม 094 556 1036 เบอร์นี้มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอน และที่สำคัญเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ต่ายเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ หรือ กรุณาต่ายสักนิดกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ให้ต่ายสักหน่อยนะครับ กดติดตามเพิ่มเป็นกำลังใจพี่ทักกันคุยกันได้ เข้าเรื่องรถต่อนะ เรื่องต่ายพอสมควรละ 094 556 1036 รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ กับโลโก้ Isuzu D-MAX Space Cab ตัว L ABS Auto สบายสบายครับผม อ่ะชมกันเลยนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนกุมภาพันธ์นะครับพี่ปี 2021 ระยะไมล์ที่ใช้งานมาทั้งสิ้น 31,000 โล แม็กยางจัดทรงมาแล้วนะครับ รถสวยๆที่สำคัญภายในเดิมหมดทุกอย่างนะครับ เบาะเดิม พวงมาลัยเดิม ABS โรงงาน Airbag โรงงาน รถคันนี้สีขาวจอดอยู่ที่ MC 999 นะครับพี่ เครื่องยนต์ก็รู้อยู่แล้ว Isuzu ทุกวันนี้ใส่เครื่อง DDI Blue Power เข้าไป 1,900 cc 150 แรงม้า สวยๆ เดิมๆ พี่ เดิมๆ จริงๆ นะ รถวิ่งมา 31,000 โล ปีจดทะเบียน 2021 เดือนกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้น ราคาไม่แพงพี่ ราคาต่ายเปิดจำหน่ายขายเพียงแค่ 559,000 บาท 559,000 บาท รถปีเดียว ไมล์31,000 โล เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 10,100 บาท ระยะเวลาผ่อน 7 ปี ซื้อสด ซื้อผ่อน ทักถามต่ายได้นะครับ เรื่องรถยนต์มือ 2 ที่เบอร์ 094-556-1036 แล้วพี่จะได้เป็นเจ้าของรถสวยๆ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ คันนี้หรือคันอื่นๆ กับต่ายได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมีปัญหาอยากทราบ อยากรู้ อยากได้คำตอบ 094-556-1036 มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่ๆ แน่นอนไปห้องเครื่องต่อพี่ ไอ้เลย ห้องเครื่องเดิมๆนะครับพี่ไม่มีกระแทกไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนเพราะฉะนั้นเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาไม่ต้องพูดถึงไม่มีรถที่ต่ายรีวิวแต่ละคันต้องสเปคนี้เนี่ยแหละครับ 1,900 ซีซี 150 แรงม้าเบรก ABS คานฝากระโปรงทุกอย่าง เยี่ยม ใช้คำนี้ 559,000 บาทไม่ดาวเลย 10,100 บาทระยะเวลาผ่อน 7 ปี สวยๆแบบนี้เป็นเจ้าของได้ไม่ยากพี่เกียร์ธรรมดานะครับกระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าแอร์เครื่องเล่นเครื่องเสียงชมกันเบาะผ้า แคปนั่งสบายแน่นอนกับเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันอย่าง Isuzu D-Max Space Cab ตัวเตี้ยกระจกไฟฟ้าแอร์เย็นเพลงเพราะเกียร์ออโต้ขอโทษทีพี่เกียร์ออโต้นะเมื่อกี้สุดสายจะหลุดไปนะคันนี้เกียร์ออโต้นะครับเกียร์เล่นได้ สบายๆสวยๆงามๆแบบนี้เลยเกียร์ออโต้ในปีจดทะเบียน 2021 เลขไมล์ 31,000 โลย้ำอีกครั้งนะครับคันนี้เกียร์ออโต้ขับสบายหายห่วงแฟนขับได้สามีขับดีคุณพ่อคุณแม่พ่อตาแม่ยายลูกหลานขับได้หมดไปไหนก็ได้ที่มีอีซูซุคันนี้ไปอยู่ที่บ้านพี่คันนี้เกียร์ออโต้ปี 2021 จดทะเบียนกุมภาพันธ์ราคาเปิดจำหน่าย 559,000 บาทครับผมมีอะไรติดต่อต่ายได้ที่ 094-556-1036 ครับผมสวัสดีครับ ออโต้ 559,000 บาท